อ่านบทของวันพรุ่งนี้หมดแล้ว เราไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยว มันยังมีซีนยากที่ต้องซ้อมอยู่นะ เปิดไปหน้า 27
รู้ง่วงแล้วว่า วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวัน ไว้พรุ่งนี้ค่อยซ้อมไม่ได้หรอ
ดุอ่ะคนที่ดุ
โอ้มีแต่คน
จริงมีแต่คนดุเราอ่ะ
เราไม่ดุเองนะ
บทจูบเหรอ
ค่ะ
สบาย
เธอเคย จูบเหรอ
หลอกถามทำไมเนี่ย
ก็ มีบ้าง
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 มีบ้างแล้ว แกมีเคล็ดลับอะไร
มีบ้างคืออะไรอ่ะ
มีบ้างมีบ้าง
เคยจูบมาก่อนเหรอ
ถามทำไม
เอ้า
ถามทำไม
พี่แกยังถามได้เลย
ฉันก็เคยมีประสบการณ์เล่นฉากจูบมาบ้าง ก็ถ้าเธออยากที่จะทำให้มันธรรมชาติอะนะ เธอก็ต้องทำให้มันออกมาจาก inner ข้างใน อะ อย่างซีนนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่แค่บทจูบนะ แต่มันคืออารมณ์น้อยใจ คนที่ตัวเองแอบรัก
โอ้ย มันจะไปยากอะไร
นั่นแน่
เราง่วง
นี่หาวด้วย
ลองมาบอก
หาวน้ำมันเลย
ลองนอนแบบนี้นะ
ของจริงหรือเปล่าตอนหาว
หาวเนี่ยของจริงเลย
จริง
acting real
เอายัง
แสงสวย ไอ้แพมอยู่โหแล้วดูดุดีจัง
คุณมีอะไรจะบอกฉันอีกไหมคุณไปตัด ผม ถึงเวลานี้แล้ว คุณยังจะโกหกฉันอีกเหรอ งั้นคุณ ตั้งใจฟัง สิ่งที่ผมจะพูดดีๆนะ
ลุ้น
ตอนเจอกันครั้งแรกอะ ผมไม่ชอบคุณเลยนะ คนอะไร กวนประสาท
คนกวนประสาทอย่างฉัน กับคนปากดีแบบคุณ มาเจอกันก็เหมาะสมกันดีนี่
สาแก่ใจคุณแล้วใช่ปะ ที่ ทำให้ผม รู้สึกแบบนี้
เอาแล้วไอพิน
ตายแล้วพินตายแล้ว รู้สึกแบบไหนเหรอ ก็ รู้สึกแบบที่ ผมไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน คน แบบคุณ ก็พูดแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละ
เฮ้ย ส่วนตัวสุดๆเลย
แต่ ผม ไม่เคยพูดคำว่ารัก กับใครมาก่อนเลยนะ นอกจาก คุณ
ไม่เป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว
I will show you.
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
The warrior we fear will hold you. You are made of gold.
พี่สองเหรอ
Show no mercy on us. As this all unfolds, you will not be forgotten.
ทำคาริสม่ามากเลยไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยมันมีเป็นซีนที่ตอน pilot ก็มี
ใช่
อันนี้แบบ
แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบ
อันนี้แบบ
เปลี่ยนที่เป็น location
ใช่บนเคาน์เตอร์อะ
แต่อันนี้คือ
อันนี้ซ้อมบนเตียงเลย
แต่เราชอบอันนี้มากกว่า
ใช่อันนี้แบบภาพทุกอย่างมันว้าวสมองไหล เป็นอย่างนี้เองเหรอ
เข้าใจแล้ว
เออ
Only me and only you. ฉันจะอยู่กับเธอและวัน